ครับ จุดนี้เป็นพุต้นน้ำเป็นต้นกำเนิดของน้ำตกไทรโยคใหญ่กับน้ำตกไทรโยคเล็กนะครับ
อ๋อ นี่คือต้นน้ำนะ เล็กๆ ใสๆ ไหลเย็น
ถ้าหน้าน้ำน่าจะเยอะนะดูดิดูจากวนถึงเลยเนี่ย
จุดนี้เขาเรียกว่าเตาหุงข้าวทหารญี่ปุ่นนะคะ เป็นเขาเรียกว่าเหมือนกับพื้นที่ทางประวัติศาสตร์ของกาญจนบุรีนะคะ คืนนี้เราจะนอนกันที่อุทยานแห่งชาติไทรโยคนะคะ เดี๋ยว ตอนนี้คุณแม่ก็ ตั้งแคมป์เสร็จแล้วนะ เขียวๆด้านหลังนู้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเดินไปดูน้ำตกกัน เดี๋ยวเราจะแวะเข้าไปจ่ายค่ากางเต็นท์ก่อนนะคะ แล้วก็ไปขอสแตมป์พาสปอร์ตอุทยานด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูน้ำตกไทรโยคใหญ่กันค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไป เดินชมบรรยากาศแล้วเดี๋ยวคุณแม่พาไปดูบริเวณแคมปิ้งรอบๆด้วยนะคะ
อาหารส้มตำ
ตรงนี้เป็นลานกางเต็นท์โซนด้านหน้าที่ทำการอุทยานนะคะ ร่มรื่นมากแล้วก็ กางได้เยอะเลยแหละ
เจ้าหน้าที่ของเขา
แต่ตรงนี้มันเป็นที่
ของเจ้าหน้าที่
เต็นท์ของเจ้าหน้าที่
เป็น
กางไว้ให้กับนักท่องเที่ยวที่เขาจองไว้
ข้างในนี้เย็นว่ะ
ค่ะน้ำตกตรงที่เป็นลานกลางเต็นท์เมื่อกี้มันก็จะไหลลงมาตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็ ไหลมาเรื่อยๆจนไปถึงช่วงนู้นนะที่ไหลลงแม่น้ำไปนะคะเดี๋ยวคุณแม่พาไปชมบริเวณนี้ก็เป็นลานกว้างๆปูเสือนั่งปิกนิกได้นะอากาศเย็นสบายมากๆเลยค่ะ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นจุดชมวิวที่เราจะชมน้ำตกไทรโยคใหญ่ที่ไหลลงแม่น้ำแควนะคะ สำหรับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลานกางเต็นท์นะคะ จะอยู่ใกล้ๆกับน้ำตกไทรโยคใหญ่แล้วก็ ตรงนี้ไม่สามารถเอารถเข้ามาได้นะ ใครที่จะเข้ามากางเต็นท์ตรงจุดนี้ต้องขนของไกลหน่อยนะคะ แต่ก็มีห้องน้ำมีห้องอาบน้ำให้บริการนะคะ สะดวกสบายอยู่นะ จ้าป่าป๊า มาม่า มาม่า ด้านนี้ก็จะเป็น รีสอร์ทนะคะ ติดแม่น้ำแคว หลายๆคนอาจจะเคยมาพักแล้วล่ะ ตอนนี้เราอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำแควแล้วนะคะ ข้ามสะพานแขวนมาแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่จุดชมวิวไทรโยคใหญ่ มีคุณพี่เจ้าหน้าที่คอยดูแลความปลอดภัยเป็นระยะระยะนะคะ และนี่ก็คือ น้ำตกไทรโยคใหญ่ ที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้นะคะ จากทางน้ำเล็กๆกลายเป็นน้ำตกที่สวยงามมากไหลลงแม่น้ำแควน้อย เดี๋ยวต่อไปคุณแม่พาไปดูน้ำตกไทรโยคเล็กนะคะ พ่อลูกเขากำลังดูปลากัน ปลาเยอะมากๆ เดี๋ยวคุณแม่จะซูมให้ดู ลอยแบบ เป็นแพเลยนะคะ อยู่ใต้ครัวของรีสอร์ท น่าจะรอกินเศษอาหารหรือเปล่า ตรงนี้จะไม่มีระเบียงกั้นนะคะ แล้วก็ เดินระวังนิดนึงอย่าพลาดนะ พลิ้วๆจุ๋มเลยนะเนี่ย ที่เห็นอยู่ไกลๆนู้นนะคะ ก็คือสะพานแขวนที่คุณแม่เดินข้ามมานะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเดินต่อมาอีกประมาณ300 เมตรนะคะ ก็จะมาถึงตรงนี้ค่ะ จุดชมวิว น้ำตกไทรโยคเล็กนะคะ ตรงนี้เป็นแพเอกชนนะคะ เขาจะลากมาจอดตรงนี้แล้วก็ผูกไว้ให้เรานอนค้างคืนบริเวณนี้เล่นน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตอนเช้าเนี่ยเขาก็จะเอาเรือมาลากกลับ ออกมาจากสะพานแขวนแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณแม่พาไปดูลานกางเต็นท์ค่ะ ระวังนะ ระวังล้มนะหมาตักกี้ของแม่ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพักของอุทยานนะคะ แล้วก็ สำหรับบริเวณนี้ก็สามารถ กางเต็นท์ได้นะคะ ด้านล่างตรงนู้นที่ ใกล้ๆกับ น้ำตกนะคะ ส่วนที่เห็นเป็นหลังคานี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะ จุดนี้เขาเรียกว่าเตาหุงข้าวทหารญี่ปุ่นนะคะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนกับพื้นที่ทางประวัติศาสตร์ของกาญจนบุรีนะคะ
ไม่มีม้าเลย ไม่มีวัวกลับมา
ญี่ปุ่นทุกคนขึ้นสู่ประเทศไทยเพื่อจะเข้าสู่กองทัพพม่ากองทัพญี่ปุ่นมีการจัดสร้างทางรถไฟสายเหนือขึ้นเพื่อเคลื่อนย้ายกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์ ตรงนี้จะเป็นต้นกำเนิดของน้ำตกไทรโยคใหญ่แล้วก็น้ำตกไทรโยคเล็กที่เราเห็นเมื่อกี้เขาบอกว่ามันเป็นภูต้นน้ำ น้ำมันจะไหลออกมาจากซอกหินสองอย่างสองแห่งเลยมันเป็นน้ำจากในป่า แล้วก็ดูดซึมลงไปในดินแล้วก็ไหลลงซอกหิน ก็จะไหลมาเป็นแบบนี้
อ๋อ
เนี่ยมีแค่นี้เองสองลำธารเนี้ยกลายเป็นน้ำตก
เป็นน้ำตัวเล็กนะ น้ำจากกระโปรง
ไหลลงแม่น้ำแควใหญ่
แควน้อยตรงนี้เรียกแควน้อยใช่ใช่
ครับ แควน้อย
ฮัลโหลเย็น
ถ้ามาจากวชิราลงกรณ์คือแควน้อยถ้ามาจากศรีสวัสดิ์ศรีนครินทร์คือแควใหญ่
แควน้อยศรีนครินทร์ ครับ จุดนี้เป็นพุต้นน้ำเป็นต้นกำเนิดของน้ำตกไทรโยคใหญ่กับน้ำตกไทรโยคเล็กนะครับ มันจะเป็น น้ำฝนไหลลงสู่ดินนะครับจากในป่าใหญ่นู่นแล้วก็น้ำดินมันก็จะไหลลงสู่ดินเป็นซึมซับลงไปในน้ำใต้ดินน้ำใต้ดินก็จะไหลผ่านซอกหิน นะครับตรงนี้จะเป็นหินซอกหินแล้วก็มาทะลุตรงนี้จะมีสองทาง
แล้วก็ มาทะลุออกตรงนี้
ครับ แล้วก็ไหลลงแม่น้ำแควน้อย
เออ
ถึงเป็นน้ำตกไทรโยคใหญ่ไทรโยคเล็กของที่เราเห็นเมื่อกี้
ใช่
มีแค่นี้เอง
อ๋อนี่คือต้นน้ำนะเล็กๆใสๆไหลเย็น
ถ้าหน้าน้ำน่าจะเยอะนะดูดิดูจากวงหินแล้วเนี่ย
เป็นช่วงหน้าฝนที่น้ำหลากที่ฝนตกเยอะๆนี่คุณแม่ว่าหินที่เราเห็นตรงเนี้ย
ตรงนี้อยู่ไม่ได้ ท่วมแน่
น่าจะเป็นทางน้ำเหมือนกันแต่ช่วงนี้มันเป็นหน้าแล้งเนาะ นี่น้ำก็เลยออกมาจากช่องนี้นะคะ สองทางเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ต้องเป็นคนที่รักธรรมชาติจริงๆ
Adventure นะไป
โอ้ เรายังลูกเล็กละไว้ก่อน ตรงนี้จะเป็นลานกางเต็นท์ใกล้ๆกับพุต้นน้ำนะคะ แล้วก็เส้นทางศึกษาธรรมชาติด้วยอยู่ด้านในตรงนี้ แต่คุณแม่จะอยู่ด้านที่ทำการอุทยานนะ แล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรากลับก่อนกลับฐานหิวข้าวแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็น ร้านอาหารนะคะ ส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่างปลาเผานะ เต็มเลยหลายร้าน รับรองไม่อดนะคะ เมื่อกี้นี้เราเดินผ่านเป็นร้านอาหารนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณนี้ก็กำลังก่อสร้างนะคะ มี เห็นกำลังก่อสร้างเป็นห้องน้ำด้วยนะคะ แล้วก็เป็นร้านขายของ แล้วก็เดินเลี้ยวมาทางนี้นะคะ ก็จะเป็นที่เขาก็ลง ที่ทำการอุทยาน มาแล้วนะคะ ถึงลานกางเต็นท์ของเราแล้ว นะ นู่นเต็นท์คุณแม่เขียวๆอยู่ไกลๆลิบๆนะ ไปลูกไปกลับฐานทัพเรา คุณแม่ก็จอดรถไว้ตรงนั้นนะคะ แล้วก็เดินขึ้นมาหน่อยนึง นะ ส่วนเขียวๆตรงนู้นคือห้องน้ำนะคะ และนี่ก็คือ แคมป์ของเราในค่ำคืนนี้
เดียว น้ำนะ
อ๋อครับผม
เป็นน้ำแบบนี้ น้ำไปดูน้ำตกตรงนี้ มีก้อนหินด้วย
ครับ
มีก้อนหินอยู่ในน้ำ ก้อนหินมันจมน้ำไปเลย
ครับ
ตีเตอร์มาเล่นตรงนี้ไง
ครับ
ตีเตอร์มาเล่นตรงนี้เลย
<chuckles> ครับ
มาชู นี่มันเป็นจากพานนานนี่ของดาว
ตรงนี้จะเป็นด้านบนของน้ำตกไทรโยคใหญ่นะคะ ไปเราเดินข้ามสะพานกัน
ค่ะไม่ผ่านเลย
ไม่พังเลย
ไม่แข็งแรง
เดินได้ ใช่ โอ้โหโอ้โหเก่งมาก
นี่ ไม่ใช่พันไม้ของเรานะ
ครับ
ไปดูที่ตรงนี้นะ
ครับ
ตรงนี้มันไม่ผ่าน
ครับ เย่ เย่ ป้าเดี๋ยวเราไปเดินสะพานข้ามแม่น้ำแควกัน ค่อยๆค่อยๆอย่าวิ่งนะ มันชัน
ตรงนี้ ดีตีโต้ตกลงกิ้งลงไปนะ
ครับ
กิ้งลงไปกิ้งลงไปกิ้งลงไป นี่ทางเลย นะ
ครับ ครับไม่กลัวเลยไม่กลัวเลยเป็นสะพานปูน
แม่เข้ามาแม่เข้ามา
นี่ไง
แต่มือให้ปีเตอร์
ครับแม่จับมือพี่ติวเตอร์ครับ
นี่ไม่ผ่านนี่แข็งแรง
ไม่พังลูกมันแข็งแรง
ไม่ผ่านมีเตือด้วย
ได้ อ่ะยิ้มสิ โอ้โหเก่งจังเลยไม่กลัวแล้ว
ไม่กลัวมันเจ๋งแดงจะบอลนี่ จะผ่านปูน
ถูกต้องเยี่ยมมาก ตอนนี้พี่ติวอยู่ที่ไหนนะ
ที่นี่ที่ตาเกลือ
<laughs> ต้องเข้ามากอดอีก <laughs> โอ้ น้ำตกไทรโยคใหญ่นะคะ ตรงนี้จะมีแหล่งต้นน้ำจากพุต้นน้ำสองสาย แล้วก็จะมีน้ำไหลตลอดปี ไหลลงแม่น้ำแควน้อยนะคะ ที่นี่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์คือ เคยเป็นฐานที่มั่นของทหารญี่ปุ่น
อยากให้มันข้ามแม่น้ำเลยน้อยเล
แล้วก็ เสด็จร .5 เคยเสด็จที่นี่ด้วยนะคะ
ย
อันนี้ก็จะเป็นเรือลากแพของนักท่องเที่ยวนะคะ เขาก็จะลากผ่านน้ำตกไทรโยคใหญ่ไปที่ท่าเรือของรีสอร์ท ลำนิดเดียวแต่ว่าลากแพใหญ่มาก แล้วก็ลากทวนกระแสน้ำด้วยนะ ช่วงแรงช่วงแรง แม่น้ำแควน้อยเนี่ยเกิดจากแม่น้ำสามสายรวมกันก็คือแม่น้ำบีคีแม่น้ำปรันตีแล้วก็ห้วยสังกะเรียที่สังขบุรีตรงจุดที่เรียกว่าสามศพนะคะ ตรงนี้ก็จะไหลลัดเลาะตามซอกเขาหินปูนลงมาเรื่อยๆกลายเป็น แม่น้ำแควน้อยแล้วก็จะไปบรรจบกันกับแม่น้ำแควใหญ่กลายเป็นแม่น้ำแม่กลองนะ
เอายิ้มถ่ายรูปแม่ถ่ายรูปอ้าวยิ้ม